มุดอยู่ เดี๋ยว แอคเป็น เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ที่ติดเกมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Free Fire แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวชุด มวยปล้ำเคโอไนท์ของผู้หญิงนะครับ ซึ่งก็อยู่ในกิจกรรม ตรงนี้นะ ซึ่งเราก็ต้องใช้เข็มขัดมวยปล้ำไปสุ่มนะครับ แล้วก็ จนครบ4เลเวลแล้วคุณก็จะได้ชุดนี้มานะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปชมในเกมกันเลย let's go เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะจับ M500 ปืนเก่าปืนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเราสิงอยู่ในร่างทิวนะครับน้องๆ เป็นไง โคตรเฟี้ยวเลย ฮัลโหลคุณทิวได้ยินผมไหม
หนีไป อะไรกดอะไรเนี่ย
เป็น 4v4 ธรรมดา
เออ เออเครื่องไหนครับ เปิดไม่ได้
ฮะเครื่องแหลก เฮ้ยวิน พี่จะตายพี่จะตาย
ไหนไป
มันอยู่ทางนี้ หมดนี่เลยเนี่ย หมดนี่
โอ้ยมัวแต่วิ่งพื้นนั่นแหละเอา
<laughs> วิดพื้น เอาเล่นมอสเหรอเล่นมอสเหรอ
แต่ โอ้ ไลให้แล้ว
ตายต้นเกมครับหัวแตก
หัวได้
เช็ดเคโคตรเฟี้ยวเลย
ไม่ซ้ำอ่ะ ซ้ำดิ ซ้ำ
วิน
Nope.
เอา
ไงโอ้บอกแล้วให้ซ้ำ
อ้าวซ้ำศพได้ ได้เลยซ้ำศพเนี่ย ได้เลย ไปดูรีเพย์กันว่ามันซ้ำศพจริงไหม จริงเดี๋ยวไม่เชื่อดูดิ
What the fuck?
ผมบอกแล้วว่าซ้ำศพเป็นไงไม่เชื่อผม มันซ้ำศพเราต้องเอาคืน ใช่ไหมคุณทิว
ใช่ใช่ เพราะคนนี้มันรีวิว
เอาไงคือคนทางบ้านนั่นแหละ
ไหนไปแล้ว
อุ้ยเจอคน ว้าวติดตัวไม่เห็นมาในคลิปเลยอุ้ย โอ้ยหมดตี้
แตก
โคตรไวเลย <laughs>
กล้วยจับ กล้วยจับ
กล้วยจับ กล้วยหรือกล้วย หรือ ฮะ
ใจเย็นใจเย็น
<laughs>
ไว
อ๋อกลวยที่เป็น สามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าใช่ไหม ใช่สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าไหม เลยเนี่ย
เอ้า แต่
อ๋อรู้ละ
เอ้า ไม่ได้มีไอ้วอล
โอ้มันมาแล้วทุกคน เฮ้ย ไม่ได้แอมผมหรอก อุ้ยมันอ้อมหลังครับทุกคน ไปละ
ไปให้แล้ว
<coughs> จะรอดไหมเนี่ย ตัวสุดท้ายอยู่ไหน
เจ็บก็รีเสิร์ชไปสองเมตร
มันใช้ปืนอะไรอะบอกหน่อย
UMP
UMP เหรอ น่าจะอยู่ข้างหลังอะ ปิดหัวไม่ตาย โคตรเฟี้ยว
ไปเยอะ
อุ้ย อุ้ย เอ้าเข้าหัวไม่ตายได้ไง เอาได้ นั่นไงมันมาละ
มันวิ่งไปแล้ววิ่งหนี
เสื้อส้มๆมาแต่ไกลเลย
แบบ ตัวติดเลย
มันเล็งอยู่ไปละอ้อมแป๊บ
แอบไม่โดนเลย เอาใครมันล้มวะเนี่ย
อุ้ยมันดักมันดัก มันดัก
หัวแตกแล้ว
ไอวอไอวอไอวอสวยสวยสวย เฮ้ยซ้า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 ยมาซ้ายมา ซ้ายมา
ปิดฟ้า
เดี๋ยวนะหลังมันจะมาปะเนี่ยเอาบาวินล่วงไปหนึ่ง
บาวิหัวแตก ฟ้า โอ้
กระโดดชาร์จ
ยิงหัว
โอ้มันดาวอีกแล้ว
โอ้คุณเบาอยู่ ตายแล้ว
แตก หมดเต้
อัดตัว
แอ็ก แอ็กมานะครับโอเคนั้นทุกคน
รถสีฟ้า
หัวสีฟ้าแล้วก็หมวกแดงเสื้อสีขาว มีกากบาท สีแดงนั่นแหละ บอกเลยว่าใครๆก็ตอบได้นะครับเพราะว่าเป็นเกมที่โคตรจะฮิตณตอนนี้นะครับ แต่บอกเลยว่าอีกไม่นานมันจะดับแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหม
อ้าวระเบิด
มันลืมเปิดลำโพงยังไงล่ะ
ไม่
ดาวหนึ่ง ลูกซองลูกซอง ลูกซอง แตกหนึ่งแอคอีกรอบหนึ่ง อย่าให้โดต้องเอาจริงบอกแล้วว่าอย่าซ้ำศพ
สามศพแล้วนะ
ซ้ำศพ ซ้ำศพเป็นเหตุสังเกตได้เนาะบาวินเอาบาวินไม่พูดดิเอาเงียบเงียบกิ๊บ บาวิน ลืมเปิดไมค์ในดีสเหรอ ฮัลโหล วิน บาวินลืมปิดเปิดไมค์ในดีสนะครับเกี่ยววันนี้เขามาด้วยนะแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดไมค์อีกแล้ว คลิปที่แล้วเขาก็เปิดนะครับแต่เสียงโคตรเบาเลย สงสัยน่าจะอยู่ในห้องน้ำ แต่ขอลองสเต็ปไว้44เดี๋ยวมันจะเฟี้ยวขนาดไหนครับ ไว้44โอ้ my god
อุ้ยเขาหัว
อุ้ยอุ้ยมองไม่เห็นแสงสะท้อน แย่แล้ว โหโคตรแสบตา อุ้ยสายมาวินสายมา เฮ้ย ติดหัว หัวแตก motherfucker มันอยู่ไหนวะ ซ้ำอยู่เนี่ย
เอ้า มันวิ่งทะลุนี่อีกแล้ว
เดี๋ยวเจอระเบิดสูตร อุ้ย
พี่โดนชุบหน่อย
วินไหวเบ้า สวย โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
บาย